สวัสดีครับ ทุกท่าน ทั้งสองครับเด้อ สวยงามครับ นักท่องเที่ยวก็มา ต่างชาติเยอะเลยครับ ครับดูครับ ดูครับเด้อ เป็นบุญวาสนาครับ ถ้าดูคลิปบ่าวยุทธชาแนลแล้วก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตั้งใจมาครับวันนี้ ดูเลยครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะครับ ติดตามบ่าวยุทธด้วยนะครับ นี่ครับ สวยงามครับ เป็นไงครับ ผู้ใดบ่ได้มาครับ ฝากติดตามผมเด้อครับเด้อ ปีใหม่นี่ก็ขอให้เฮงๆปังๆสุขุสุขคนครับ แค่นี้เด้อครับเด้อ บัดนี้ อย่าลืมกดติดตามบ่าวยุทธด้วยนะครับ บ่าวยุทธชาแนลครับ พี่ๆทุกคนฝากด้วยนะครับ บ่าวยุทธครับ นี่นะครับเด้อ นี่นะครับ